มีการบริจาคนะครับโลหิตนะครับใน หอประชุมอำเภอไพศาลีของเรานะครับเมื่อเช้าก็คนค่อนข้างเยอะนะครับเย็นนี้นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะมีการเปิดนะครับโดยประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกาหรือห้าโมงเย็นนะครับ
ขอขอขอเก็บภาพข้างหลังด้วยรวมรวมด้วย
วันนี้นะครับสนับสนุนนะครับเครื่องเขียนนะครับของ
ขอภาพหน่อยนะครับ
พี่ภูวิทย์นะครับ
ไม่ยอมไม่ยอมคุยด้วยเลยอะไรได้พี่
นะครับขอประชาสัมพันธ์ต่อนิดนึงนะครับอสมทุกท่านเลยนะครับที่ ร่วมนะครับ
ไปค่ะทุกคนเซ็นชื่อแล้วกลับบ้านได้
โอเคจัดไป ยกนิ้วไม่ได้ต้องยกโอ้ยกนิ้วไม่ได้ นักข่าวมา ไม่ให้ชูนิ้วน้องผิงหันหลังหนี
รวม
แม่แม่ก็แม่แม่ก็ถ่ายรูปกับกล้องหน่อยแม่จ๋า
ตอนนี้กำลังรวมตัวอยู่นะครับยังไม่ถึงเวลา กำลังรวมตัวอยู่ยังไม่ถึงเวลาครับ มาจากหลายท้องที่มาจาก ทั่วอำเภอเรานะครับ กำลังรวมตัวอยู่นะครับ